สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะนะส่งท้ายปีแล้วนะคะ ปี 2566 ปีสุดท้ายแล้วเนาะของเดือนสุดท้ายของปีนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูพฤติกรรมนะคะ 5 ปีย้อนหลังของเดือนธันวานะคะ 5 ปีย้อนหลังเนี่ยนะคะ เฉพาะเดือนธันวานะคะ ในปี 2561 นะคะ เขาปิดเขียวนะคะ แท่งปิดเขียวในเดือนธันวาคม วิ่งทั้งหมดอยู่ 6,000 กว่าจุด นะคะ แล้วต่อมาในปี 2562 ปิดเขียวเหมือนกัน วิ่ง 7,300 ปรับขึ้นนะคะ ในปี 2563 ปิดเขียวเหมือนกัน แท่งนี้นะคะ 1 แท่งต่อ 1 เดือนนะคะ 1 เดือนนะ อันนี้เป็นกราฟมันนะคะ 1 แท่ง 1 เดือนนะคะ ในปี 2563 ธันวาเนี่ยนะคะ ราคาทองเนี่ยปรับขึ้นนะคะ วิ่งนะคะ ทั้งเดือนเนี่ยประมาณ 13,600 จุด นะคะ ในปี 2564 นะคะ ปิดเขียวเหมือนกันนะ ปิดเขียวเหมือนกัน วิ่งประมาณ 8,000 จุด ในปีนะคะ 2565 นะคะ ปิดเขียวเหมือนกันนะคะธันวานะคะ อันนี้ทั้งเดือนนะ 1 แท่งเท่ากับ 1 เดือนนะ แต่ว่าวันที่เขาจะใส่วันที่ 1 เอาไว้นะคะ แต่ว่ามันทั้งเดือนนะ ไม่ใช่วันเดียววิ่ง 7,000 กว่าจุด ไม่ใช่นะคะ ทั้งเดือนนะคะ วิ่งประมาณ 7,000 กว่าจุด ดังนั้นเนี่ย 5 ปีที่ผ่านมาเนี่ย เขาปิดแท่งเขียว แท่งเขียว แท่งเขียว แล้วก็ลักษณะของแท่งเขียว มาในปีนะคะ 2566 นะคะ เราคิดว่าจะปิดเขียวหรือปิดแดง ในมุมมองของลุงนะ ถ้าตามหลักเศรษฐศาสตร์ ตามหลักสากลนะเนาะ 5 ปีนะคะ ตามหลักพฤติกรรมของมนุษย์อ่ะ 5 ปี จะมีการเปลี่ยนแปลง 1 ครั้ง ก็คือหมายความว่าเขียวเขียวเขียวปีนี้ลุงคิดว่าจะเป็นแดง นั่นหมายความว่านะคะ เขาชนต้าน 1 ครั้ง 2 ครั้ง 3 ครั้ง ครั้งที่ 4 ยังไงก็ผ่าน ลุงคิดว่ายังไงก็ทะลุครั้งที่ 4 นะคะ แต่ว่าเขาอาจจะกดตัวลงมาในลักษณะ เดี๋ยวนะ เป็นสีแดงอะค่ะ กรอบอยู่ไหนนะ อ๋อ นี่ค่ะ อาจจะกดตัวลงมาในลักษณะนี้แบบนี้นะคะ แต่ว่ากรอบเนี่ยเป็นสีแดงนะคะ ข้างในก็เป็นสีแดงเนาะนะคะ อ่ะ เป็นสีแดงในลักษณะนี้ อาจจะปิดตัวลงมานะคะ แล้วก็อาจจะมีการลูดไส้ลงมานะคะ นี่ก็วาดไม่เก่งซะด้วย ทำไงดีอะ <laughs> เนี่ยค่ะ ใช้เมาส์วาด เนี่ยอาจจะปิดแดงลงมาในลักษณะนี้นะคะ <laughs> อาจจะเป็นสีแดงนะต้องทำให้เป็นอะประมาณนี้นะคะอ่ะนะคะ ทีนี้มันก็อาจจะลูดไส้ลงมานะคะ อาจจะปิดแดงนะ แต่ว่าการปิดแดงของเขาเนี่ยในมุมมองของลุงนะ เขาต้องทะลุต้านขึ้นไป ฟืบ ขึ้นไปแล้วก็ลูดไส้ลงมา แล้วก็ปิดแดง คือราคามันพุ่งขึ้นแน่นอนนะคะ อาจจะว่าแน่นอนก็ไม่ได้เนาะ เราประมาณการนะคะ ก็คือราคาอาจจะพุ่งขึ้นประมาณนี้ ประมาณนี้ สุดท้ายมาก็คือตบกลับลงมาเป็นสีแดง นะคะ ตอนนี้เนี่ยนะคะ ตอนนี้เนี่ยเราดูนะคะกราฟในลักษณะของ1แท่งต่อ1เดือน5ปีย้อนหลังแล้วเราจะวิเคราะห์แท่งที่6ถูกไหมนะคะอ่ะ5ปีที่ผ่านมามันปิดเขียวเรารู้ละแล้วก็มันชนต้าน1ครั้ง2ครั้ง3ครั้งไม่ผ่านครั้งที่4ลุงคิดว่ามันมีแนวโน้มขึ้นนะคะถ้าเขาปิดเขียว6ปี6ธันวาเนี่ย ธันวาของทุกปีเนี่ยปิดเขียวหมดเลยนั่นแสดงว่าปีต่อๆไปเขาก็จะเขียวเพราะว่าพฤติกรรมของตลาดในเดือนนั้นยังมีความต้องการ ทองนะคะในช่วงเดือนธันวาเพราะฉะนั้นถ้าปี เนี้ยปิดเขียวปีหน้าก็เขียวแน่นอนนะคะแต่ถ้าปีนี้ปิดแดงโอเคมันก็เข้าสู่ พฤติกรรมของคนนั่นแหละว่า5ปีมักจะมีการเปลี่ยนแปลง1ครั้งนะคะทุกเจนเนาะมันก็จะมีแบบนั้นนะคะ อ่ะนะคะอันนี้เป็นกราฟมันนะคะอ่ะต่อไปมาดูนะคะ กราฟ day บ้าง แนวโน้มนะคะอ่ะเรามาดูนะก็คือนะคะการเคลื่อนไหวของเดือนกันยาที่ผ่านมานะคะวิ่งทั้งเดือนเนี่ย 13,542 จุดนะคะ ทั้งเดือนในเดือนตุลาคมนะทั้งเดือนในเดือนตุลาคมวิ่งประมาณ 19,000 เพราะว่ามันเกิดภาวะสงคราม <coughs> โทษนะคะมันเกิดภาวะสงครามเนาะวิ่งทั้งเดือนเกือบ 20,000 จุดอะ แล้วก็ในเดือนพฤศจิกายนนะคะวิ่งทั้งหมด 11,700 กว่าจุดอันนี้ประมาณนะคะคือเขาวิ่งขึ้นอย่างนี้แล้วธันวานะคะ เราจะคิดว่าเขาจะวิ่งประมาณกี่จุด นะคะถ้าเราจับฟิโบนะคะวัดนะคะหาแนวโน้มว่าธันวาเขาจะวิ่งเท่าไหร่เป้าที่1ก็ตรงนี้ เป้าที่2ก็ตรงนี้ จับต่ำขึ้นสูง เนี่ยค่ะประมาณ 9,000 กว่าจุด ก็ถือว่าไม่เลวเมื่อเรามาเทียบกับตรงนี้นะคะคือทีนี้นะถ้ามันขึ้นไปปุ๊บเนี่ย ลุงมองว่าเขาต้องลูดไส้กลับลงมาทั้งเดือนนะคะหมายถึงว่ามันต้องขึ้นเขียวไปก่อนแล้วก็ลูดลงมาปิดแดง ถ้าปิดเขียวก็ลูดไส้ละ นะคะแล้วก็อ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะคะ เราจะเทรดอย่างไรนะคะ เราจะเทรดอย่างไรเราก็เทรดตามเทรนไปเลยนะคะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนเนาะลุงเจ็บคอมากเลย เราจะเทรดตามเทรนนะคะณตอนนี้นะคะเรารอแค่นะคะ time frame 15 นาทีนะเรารอแค่สัญญาณ sell นะคะเรารอแค่สัญญาณ sell ทีนี้เงื่อนไขก็คือ1มีสัญญาณ sell 2อยู่นอกกรอบสีขาวตอนนี้มันอยู่นอกกรอบสีขาวละข้อที่3มี overbought นะคะเนี่ยมันมีอะไรไงก้อนกลุ่มก้อนเมฆสีแดงข้อที่4รอ divergence ไอตัว divergence เนี่ยครั้งนี้ลุงคิดว่าจะมีเพราะว่าในมุมมองของลุงลุงมองว่าเขาจะขึ้นไปย่อแล้วก็สะบัดขึ้นชนเป้าที่1แล้วมี2เป้านี่นะคะแล้วก็ตบกลับลงมาตรงกลางเส้นนี้ ทีนี้เมื่อใดก็ตามที่มันเกิดในลักษณะ pattern แบบนี้นะคะเราจะจับตรงนี้หาตรงนี้เนี่ยเราจะมองเลยว่ามันเป็นแนวโน้มมันเป็นในฝั่งของกราฟกราฟจะพุ่งขึ้นในลักษณะนี้ ถูกไหมนะคะทีนี้แต่ตัว divergence นะคะตัว RSI นะคะจะมีลักษณะการกลับตัวลง แบบนี้ ในลักษณะนี้นะคะ มันจะเกิดเป็นอะไร divergence ลุงคิดว่าจะต้องมี divergence ก็เลยว่าอ๋อเดี๋ยวเรารอ divergence นะคะถ้าไม่มี divergence แล้วมันเข้าเงื่อนไข 1 2 3 คุณจะเปิด order sell ก็ได้นะคะแต่มันเป็นเทรนขาขึ้นเราต้องรู้ว่าเรากำลังสวนเทรนเมื่อใดก็ตามที่เราสวนเทรนเราต้องลดความเสี่ยงลงนะคะเหมือนเราขับรถอะนะคะเราขับรถกลางสายฝนเนาะเราก็ต้องชะลอความเร็วลงนิดนึงนะคะถามว่าลุงจะเข้าเทรดไหมลุงเทรดค่ะถึงแม้จะสวนเทรนนะเพราะว่าวินัยอะมันมาถึงเราต้องทำ นะคะ อ่ะ ดูอันนี้สินะคะอันนี้ก็เป็นเทรนขาขึ้นเห็นไหมอันนี้ก็เป็นเทรนขาขึ้นมีสัญญาณสั่ง sell นะมีกลุ่มก้อนเมฆสีแดงนะคะเนี่ยนะคะจริงๆแล้วตัวนี้อยู่นอกกรอบ ซะด้วยซ้ำไปนะคะเพราะว่าอันนี้มันขยับมันปรับตัวขึ้นเพราะว่าตัวนี้มันสะบัดขึ้น นะคะหมายถึงว่าถ้าใครที่เทรดนะคะ oversold overbought อะตัวนี้ได้เนี่ยมันเกิดกลุ่มก้อนเมฆสีแดงและมีสัญญาณสั่ง sell นะคะก็เข้าเทรดได้นะคะ ในลักษณะแบบนี้นะคะงั้นเดี๋ยวเรารอแล้วกันเนาะ เราก็เล่นไปตามเทรนด์นะคะ คือตอนนี้มันเป็นเทรนขาขึ้นอยู่มันยังไม่เปลี่ยนเป็นเทรนขาลงดังนั้นจุดที่ได้เปรียบก็คือฝั่งขาขึ้นฝั่ง buy โอเคไหมแต่เมื่อมันเข้าเทคนิคในการเทรดเราก็ต้องเข้าเทรดแต่ว่าถ้าเรารับความเสี่ยงไม่ได้ก็ไม่ต้องเทรดแต่ถ้าใครที่รับความเสี่ยงได้ต้องการรักษาวินัยก็แค่ลด นะคะลด ตัว lot size ลงเท่านั้นเองก็รอสัญญาณ sell ที่มันเข้าเงื่อนไขในการเทรด โอเคไหมนะคะอันนี้คือแผนการเทรด นะคะ อ่ะโอเคนะคะสวัสดีค่ะ